วัสดีตอนเช้านะ โอ้แบตเตอรี่ไม่เยอะ สวัสดีตอนเช้าศิรวิทย์ เด็กชายศิรวิทย์นามสกุลอะไรนะ
สัตยกากุะ
เออตะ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 อะไรเนี่ยนะ อ่าบวช ได้บวชเห็นเห็นผมไหมคะผมเพิ่งจะขึ้นเนี่ยตอนนี้บวชรุ่นฉลองเจดีย์ที่เอ่อ ที่หมู่บ้านเนี่ยค่ะที่ชื่อหลอกคีเป็นเด็กที่อาศัยอยู่จากหมู่บ้าน เห็นไหมคะ เด็กที่นี่ทำเป็นทุกอย่าง แข็งแรงด้วยยกหินยกทราย แล้วก็ก่อพระเจดีย์ช่วยกันทำแต่เช้าเลยเนี่ยเนี่ยมาแต่เช้ามาจะมารับบุญ วันนี้จะมารับบุญอะไรดีคะ สิริวิทย์
ไม่รู้
มารู้เหรอบุญเยอะมากเลยใช่ไหมเลยมารู้ แต่แน่ๆอ่ะคือลงไปเอาหินใช่ไหม เพราะว่ากำลังก่อสร้างหินอยู่เนาะ แล้วก็อ่าเอาเอาอะไรอีกเนาะ ทรายเอาด้วยไหมวันนี้
ไม่รู้
ไม่คงไม่ไม่ได้ไปที่แม่น้ำเนาะไม่ได้ไปที่ห้วย โอ้อยากไปที่ห้วยจัง แล้วอยู่โรงเรียนอะไรศิรวิทย์
ที่หลักคีอะ
โรงเรียนเธอชื่อทีชื่อหรอคี ถึงละถึงมอะไรแล้วเนี่ย
อยู่ปสี่อะ
ปสี่เองเหรอโอ้ต้องเรียนอีกเยอะเลยนะ อืมแล้วแล้วดูนี่สิใครสอนให้ใครสอนให้ซักผ้าอย่างเงี้ย เก่งจังขยี้ขยี้เลยใช่ไหม ว้าว แล้วนี่เสื้อสีฟ้านี่เสื้ออะไร เสื้อกีฬาฮะ
ไม่รู้อะ ไม่ใช่อะ
เสื้อทีมเหรอ ไม่ใช่เหรอ โอ้เก่งมากศิรวิทย์ เด็กเด็กที่นี่เขาเขาทำเขาซักผ้าเองนะแต่ที่เมืองไทยเขาไม่ซักกันนะในกรุงเทพอ่ะ ใช่ไหม แม่แม่แตงโมเด็กเด็กในกรุงเทพซักผ้าเป็นหรือเปล่า ไม่ซัก นี่นี่ต้องขยี้แบบนี้เอาเป็นตัวอย่างไว้เลยนะเด็กที่ไหนมาดูไม่ต้องเด็กดอยหรอกเด็กกรุงเทพเด็กเมืองนอก เด็กเมืองไทยที่ไหนที่ไหนหัดทำไว้เพราะว่าต่อไปเราไม่รู้ต่อไปเราอยู่คนเดียวเราจะต้องทำเองได้ทุกอย่างใช่ไหมศิรวิทย์
ใช่ฮะ
ดีมากดีมากศิรวิทย์นามสกุลอีกที
สัตยกากุะ
สัตว์อะไรนะ
สัตยกากุะ
อ๋อสัตยะอะไรกูลนะ
สัตยกากุะ
สัตยกกูลมีเหรอสัตยกกูล
อย่างเงี้ย
โอเคขอบใจนะศิรวิทย์นะมาแต่เช้าเลยดีมากดีมาก มาเด็กรับบุญกันนะ